โรวีน่าจ๊ะ ทำตามที่ฉันบอกนะคะ ไปหาผู้จัดการโรงแรมเดี๋ยวนี้ บอกเขาว่าคุณต้องการความช่วยเหลือด่วน บอกให้เขาโทรศัพท์แจ้งตำรวจ จะบ้าเหรอ ทำไมคุณถึงพูดอย่างนั้นออกมา โรวีน่า เงียบไปชั่วขณะ ไม่ ไม่ จะต้องไม่มีตำรวจ ตำรวจไม่ชอบคนเลว เขาจะต้องขังคนเลวไว้ในตู้เสื้อผ้า ไม่ เงียบ ไม่มีเสียงใดๆดังมาตามสายอีก เดฟวิลเลียมมาถึงบ้านพอดีกับที่บิลลี่เลย์โทรไป ฮัลโหล ครับ โอ้ คุณพระช่วย ที่ทะเลทรายเหรอครับ ตรงไหนล่ะครับ ครับ ผมจะพยายาม ขอบคุณครับ เขาขับรถอย่างเร่งด่วนมายังสถานีตำรวจท้องถิ่น บิลลี่เลย์ได้โทรศัพท์แจ้งไปยังสถานีก่อนหน้าที่เขาจะมาถึงเล็กน้อยไว้เรียบร้อยแล้ว ที่โต๊ะสารวัตรเวรมีรถสายตรวจพร้อมกับเจ้าหน้าที่เตรียมพร้อมไว้อยู่ เตรียมแม้กระทั่งถังแก๊สฉุกเฉิน แมรี่เจนร้องไห้โหยหวน แม่หนูต้องการที่จะออกไปจากสถานที่อันแสนสกปรกแห่งนี้ อยากกลับไปนอนยังเตียงนอนที่บ้าน และโหยหาอ้อมอกของบิดา บรรยากาศในห้องอบอวลไปด้วยเสียงร้องระงม โรวีน่าคิดอะไรไม่ออก เธอไม่สามารถแม้แต่จะจุดบุหรี่สูบ ที่นี่ไม่มีเหล้า ไม่มีเพื่อน และไม่รู้จะหนีไปแห่งหนตำบลใด โรวีน่าถลาไปยังเตียงนอนอันแสนกระด้าง แกต้องหยุดทำอย่างนั้นนะ แกต้องหยุดร้องไห้เดี๋ยวนี้นะ เธอนั่งลงบนเตียงข้างๆแมรี่เจน แกจะต้องเชื่อฟังฉัน ทำตามที่ฉันสั่ง หยุดทำเรื่องยุ่งยากเสียที โรวีน่าตะปบฝ่ามือปิดปากแมรี่เจนไว้แน่น เด็กหญิงดิ้นรนต่อสู้ แต่ก็ยอมเชื่อฟังและหยุดร้องไห้ เสียงเงียบไปแล้ว โรวีน่าจึงสามารถคิดออก นั่นไงล่ะ เสียงร้องเงียบไป เธอก็สามารถคิดออก เธอก็สามารถ สามารถ ฉันอยากให้แกไปให้พ้นๆจากฉัน ฉันต้องการอยู่คนเดียวเดี๋ยวนี้ โรวีน่าพูดกับแมรี่เจน ความเงียบมันช่างมหัศจรรย์อะไรอย่างนี้ เธอเอนตัวพิงขอบเตียงอย่างผ่อนคลาย แต่แมรี่เจนยังคงดิ้นขลุกขลักอยู่ โรวีน่าเอื้อมมือไปที่หมอน ขยุ้มหมอนไว้แน่น ยกขึ้นตรงไปยังแมรี่เจนที่ดิ้นอยู่นั้น ฉันต้องการให้เงียบเดี๋ยวนี้เข้าใจไหม เงียบแล้วก็นอนเสีย เธอเอาหมอนอัดไปที่ใบหน้าอ่อนใสของแมรี่เจน แล้วกดมันไว้แน่น เพื่อจะให้เสียงทุกเสียงเงียบสงบลง นับว่าเรายังโชคดีที่มีผู้ที่เธอขับรถเฉี่ยวโทรมาแจ้งความ แจ้งเบอร์ทะเบียนรถของเธอไว้ สารวัตรท้องที่กล่าวกับเดฟ ในขณะที่ปีนขึ้นนั่งบนรถสายตรวจ เขาโทรศัพท์มาที่สายตรวจบนถนนไฮเวย์ของเรา ผมคิดว่าผมพอจะรู้ที่ที่เธอไป คงจะใกล้ๆกับฟอร์ตทอมสัน ที่นั่นมีโมเตลเล็กๆสำหรับขาจรเยอะแยะ โรงแรมเล็กๆ อย่างโรงเตี๊ยมอย่างนั้นน่ะเหรอ เดฟถามอย่างหมดกำลังใจ รถสายตรวจขับเคลื่อนออกจากที่จอดพร้อมกับเปิดสัญญาณไฟและเสียงไซเรน เราคงจะหาเจอแน่ รถตำรวจที่มีทั้งเสียงหวอและแสงไฟหมุนวับวับไปตลอดทาง วิ่งด้วยความเร็ว หนึ่งร้อยสามสิบหก กิโลเมตรต่อชั่วโมง บนถนนไฮเวย์เพียง สี่สิบห้า นาที รถตำรวจก็ได้นำเดฟและเจ้าหน้าที่ตำรวจมาถึงเมืองแอนคอนเต้ มองเห็นโมเตลเล็กๆราคาถูก สร้างเรียงรายเต็มไปหมดอย่างไม่มีที่สิ้นสุด รถผ่านไปได้สักห้าแห่ง เดฟก็มองเห็นรถสีแดงจอดอยู่ที่หน้าออฟฟิศของโมเตลถัดไป จอดก่อน ถอยหลังนิดครับ เจ้าหน้าที่ตำรวจเข้าเกียร์ถอยหลัง ย้อนลงมาประมาณห้าหลา เดฟหยิบสปอตไลท์ฉบับกระเป๋า ออกมาสาดแสงส่องไปยังด้านหน้าโมเตล แล้วแสงก็ไปหยุดอยู่ที่มุมมุมหนึ่ง ซึ่งมีรถสีแดงจอดอยู่ ป้ายทะเบียนของรถคันนั้นตรงกับของโรวีน่า นั่นไง พบแล้ว โรวีน่าปิดไฟที่อื่นๆหมด เว้นไว้เพียงดวงเดียว และไฟดวงเดียวที่เปิดไว้นี้ เธอได้เอาผ้าพันคอสีม่วงนวลคลุมครอบหลอดไฟเอาไว้ แสงสีม่วงนวลสลัวเลือนโดยรอบห้องอันเงียบสงัดนั้น เธอโอบอุ้มลูกน้อยไว้ในอ้อมแขน นั่งอยู่ที่ริมเตียง โยกตัวไปมาอย่างอ่อนละมุน ร้องเพลงกล่อมเบาๆ เด็กหญิงถูกจับเปลื้องผ้าออกหมด เพราะถึงเวลานอนแล้ว ตัวเด็กซีดเผือก แขนขาซีดเล็กตกห้อยร่องแร่งอยู่ข้างตัว เอเอ ลูกน้อยของแม่ จงนิ่งเงียบเสียเถอะนะ แม่จะพาไปซื้อนก เอานกที่ร้องเพลงได้ ประตูห้องถูกเปิดออกด้วยแรงฝ่าเท้าของเจ้าหน้าที่ตำรวจ เดฟพรวดพราดเข้าไปข้างใน ทันใดนั้น เขาก็ต้องหยุดชะงักนิ่งขึง จ้องมองไปยังที่โรวีน่านั่งอยู่ ถ้านกน้อยนั้นไม่ยอมร้องเพลง แม่จะพาไปซื้อแหวนเพชร โรวีน่าไม่ได้เงยหน้าขึ้นมาเลย ดวงตาของเธอจับจ้องแน่นิ่งอยู่ที่ลูกน้อยในอ้อมแขน ที่เธอโยกตัวเฮกกล่อมอยู่ไปมาอย่างอ่อนโยน บรรยากาศวังเวงโศกสลด เดฟรู้สึกกล้ามเนื้อท้องขย้อนขึ้นมาทันควัน ผู้พิพากษาคาร์สันเข้านั่งประจำที่ค่อนข้างสายในวันนี้ ผมไม่เข้าใจเลย เขาบ่นอุบอิบกับเลขา ผมรู้สึกว่าการจราจรมันแย่ลงทุกๆเดือนเลยล่ะ เขาค่อยๆแขวนเสื้อนอกอย่างระมัดระวัง เลขายกถ้วยกาแฟมาวางไว้ที่โต๊ะ แล้วผู้พิพากษาก็จัดกองแฟ้มงานต่างๆตรงหน้าจนเรียบร้อย งานด่วนเช้านี้มีอะไร ก็มีเรื่องของคุณโรวีน่าค่ะ เลขาตอบ อืม จริงสินะ เอม จิตแพทย์ประเมินผลมาหรือยัง ประเมินมาแล้วค่ะเมื่อบ่ายวานนี้ เธอดึงรายงานส่วนนั้นออกมาจากตั้งเอกสารตรงหน้า เอาละ คุณไปได้แล้ว คาร์สันอ่านรายงานสามแผ่นตรงหน้าอย่างคร่าวๆ ศาลต้องคอยคำแนะนำจากจิตแพทย์ซัตเทอร์แมน ผลรายงานจะช่วยทำให้การตัดสินใจง่ายขึ้น หมอซัตเทอร์แมนรู้ว่าศาลอยากรู้อะไร และสิ่งที่ศาลอยากรู้ทั้งหมดก็เรียงร้อยอยู่ในแผ่นกระดาษทั้งสามแผ่นตรงหน้านี้แล้ว เสียงกริ่งโทรศัพท์ดังขึ้น เลขารับสาย ที่นี่ห้องผู้พิพากษาคาร์สันค่ะ เอ รายงานนี่ดีนี่ เขาเอ่ยขึ้น ผมว่าเราเห็นจะต้องยกเลิกคำสั่งที่ให้คอยดูแลคุ้มครองวีโรน่าแล้วล่ะ เขาเงยหน้าขึ้นมองดูเลขาของเขาที่นิ่งเงียบ มิได้โต้ตอบแต่อย่างไร ใบหน้าของเธอแสดงความเบื่อหน่ายรำคาญอย่างเห็นได้ชัด ในขณะวางหูโทรศัพท์ลง ท่านผู้พิพากษาคะ มีอะไรเหรอ แมรี่เจน ฮาร์เปอร์ ตายแล้วเมื่อคืนนี้ค่ะ มีผู้กล่าวว่า เด็กบางคนไม่อาจรู้เลยว่า เขาจะเติบโตเป็นผู้ใหญ่อย่างไร แต่เด็กหญิงแมรี่เจน ฮาร์เปอร์นั้น เราสามารถมองเห็นอนาคตของเธอได้จากดวงตาอันแสนเศร้า ดวงตาที่คุณไม่อาจลืมเลือนได้เลย เกี่ยวกับผู้เขียน โจนาห์ ลีเป็นทั้งนักแสดง นักสังคมสงเคราะห์ และนักเขียน เธอพัฒนาการเป็นนักเขียนขึ้นมาจากประสบการณ์ของเธอโดยแท้ โจนาห์ ลีแต่งงานและมีลูกตั้งแต่วัยเยาว์ ฉะนั้นชีวิตแต่งงานของเธอจึงร้าวรานแตกสลายตั้งแต่เธอเพิ่งจะอายุย่างเข้าวัยยี่สิบ และแต่งงานครั้งที่สองอีกในเวลาไม่นานนัก แต่แล้วชีวิตการแต่งงานครั้งที่สองก็จบลงด้วยการหย่าร้างอีกครั้งหนึ่ง ตั้งแต่นั้นมาเธอก็หันหน้าเข้าจับอาชีพการเป็นนักเขียนบทละครให้กับรายการโทรทัศน์อย่างเป็นล่ำเป็นสัน และในขณะเดียวกันเธอก็ยังร่วมเป็นนักแสดงซึ่งติดอันดับดารายอดเยี่ยมในเวลาต่อมา โจนาห์ ลีมีความสนใจในปัญหาของเด็กโดยเฉพาะ เธอได้อุทิศทั้งเวลาและทุนทรัพย์ช่วยเหลือเด็กที่มีปัญหาของสังคมตลอดมาอย่างเอาการเอางาน จนได้รับให้เป็นผู้ได้รับรางวัลเอมมี่ถึงสิบครั้ง นอกจากจะได้รับรางวัลทางด้านนักสังคมสงเคราะห์แล้ว เธอยังได้รับรางวัลในด้านการประพันธ์อีกด้วย คือได้รับรางวัลเอมมี่ในเรื่อง The Waltons ตอน The Waltons Thanksgiving Special ตลอดจนรางวัล Golden Globe และ Christopher Award อีกด้วย หลังจากที่เธอเป็นทั้งผู้ประพันธ์ ผู้กำกับการแสดงในรายการละครโทรทัศน์เรื่องรูม สองสองสอง แล้ว เธอก็จัดตั้งบริษัทธุรกิจทางด้านการแสดงขึ้นมาเป็นของตนเอง ชื่อบริษัท คริสเตียนา โปรดักชั่น จึงนับได้ว่าเธอเป็นสตรีอเมริกันคนแรกที่เป็นทั้งนักประพันธ์ นักแสดง และผู้ผลิต เรื่องแรกที่บริษัทของเธอผลิตก็คือ A Pocket Filled with Dreams Cannes Film Festival หนึ่งเก้าเจ็ดห้า ในด้านงานการเขียน นอกจากรางวัลที่กล่าวมาแล้ว เธอยังได้รับ Writers Guild of America ถึงสองครั้งในฐานะนักประพันธ์ งานดีเด่นที่ได้รับการกล่าวขวัญถึงอย่างแพร่หลาย ซึ่งก็คือ I Want to Keep My Baby และ Mary Jane Harper Cried Last Night ทั้งสองเรื่องนี้เธอคือผู้ประพันธ์และกำกับการแสดงเอง โจนาลีเป็นสตรีอเมริกันที่มีความสามารถรอบด้าน ประสบการณ์ของการเป็นแม่ตั้งแต่วัยเยาว์ สอนให้เธอได้รับรู้ว่า ภาวะอารมณ์ของแม่วัยรุ่นนั้นเป็นเช่นไร ปัญหาของแม่วัยรุ่นอยู่ตรงไหน ควรจะได้รับการเหลียวแลเอาใจใส่อย่างไร ซึ่งเธอได้บรรจุประสบการณ์ทั้งหมดของเธอ ลงในเรื่องแมรี่เจนร้องไห้เมื่อคืนนี้ อย่างมีศิลปะและอย่างไม่ขาดตกบกพร่อง ซึ่งผู้อ่านจะได้รับรู้จากการติดตามมาโดยตลอด เกี่ยวกับผู้แปล แรงจูงใจที่ผู้แปลหยิบเรื่องนี้ขึ้นมาอ่าน ก็เพราะเห็นว่าเป็นหนังสือที่เกี่ยวกับเด็ก และเป็นเรื่องราวที่สะท้อนปัญหาของสังคม โดยส่วนรวม ตัวผู้แปลเองมีความสนใจเรื่องราวและปัญหาเด็กเป็นพื้นฐาน และได้ศึกษาค้นคว้าเรื่องราวเกี่ยวกับเด็กอยู่ตลอดเวลา ครั้งแรกที่ผู้แปลหยิบหนังสือเล่มนี้ขึ้นมาอ่าน ก็วางหนังสือไม่ลง อ่านต่อกันรวดเดียวจนจบ ทั้งนี้เพราะเรื่องราวตื่นเต้นระทึกใจ ชวนติดตาม ฉากต่อฉาก บทต่อบท เรื่องราวที่ดำเนินไปไม่เฉื่อยเหนื่อย เหตุการณ์ต่างๆในเรื่องสลับซับซ้อนและสมจริง จึงทำให้ผู้อ่านไม่อาจคาดเดาออกเลยว่า แต่ละฉากแต่ละตอนจบลงอย่างไร ครั้นเมื่อผู้แปลอ่านจบแล้ว ก็เห็นว่าทั้งหมดในเรื่องแมรี่เจนร้องไห้เมื่อคืนนี้ เป็นเรื่องราวที่สะท้อนปัญหาการทารุณกรรมเด็ก สะท้อนให้เห็นปัญหาของสังคม และเรียกร้องให้สังคมยื่นมือเข้าช่วยเหลือบรรดาพ่อแม่ที่ประสบปัญหาจนกลายเป็นความกดดัน และจบลงด้วยการระบายความขมขื่นลงที่ลูก ในเรื่องนี้ผู้เขียนพยายามชี้ให้เห็นว่าการกระทำทารุณกรรมเด็กไม่ใช่เป็นสิ่งน่าละอาย ไม่ใช่เป็นเพราะบุคคลนั้นคือซาตาน มีจิตใจอำมหิตโหดร้าย แต่ทว่ามันคือปรากฏการณ์ของปัญหาอันฉกาจฉกรรจ์ของสังคมนั่นเอง อันที่จริงแล้ว ปัญหาเด็กในบ้านเมืองเรามีมากเหลือเกิน ล้วนแล้วแต่อยู่ในขั้นรุนแรงทั้งสิ้น เช่นปัญหาเด็กกำพร้า ปัญหาเด็กขาดอาหาร ปัญหาเด็กขาดความรัก ปัญหาเด็กไร้ที่อยู่สิ้นที่พักพิง ปัญหาเด็กจรจัด ปัญหาเด็กติดยาเสพติด ตลอดจนปัญหาเด็กถูกกระทำการทารุณต่างๆ สถาบันทางสังคมของบ้านเมืองเราต่างก็ตระหนักกันดีถึงปัญหาเหล่านี้ และได้พยายามยื่นมือเข้าช่วยเหลือแก้ไข และเยียวยารักษาบรรดาเด็กไทยผู้น่าสงสารเหล่านี้ ในรูปแบบต่างๆกัน บ้างก็ในรูปมูลนิธิ บ้างก็ในรูปสมาคม บ้างก็ในรูปสถาบันและอื่นๆอีก แต่ส่วนใหญ่แล้ว ความช่วยเหลือก็ดี เงินทุนสนับสนุนก็ดี ส่วนใหญ่จะเน้นช่วยเหลือในเรื่องการขาดปัจจัยทั้งสี่เสียมากกว่า ยังไม่มีใครหยิบยกประเด็นที่เด็กต้องตกเป็นทาสทางอารมณ์เก็บกดของผู้ใหญ่ ออกมาอย่างเด่นชัดเป็นเรื่องเป็นราวเลย หนังสือพิมพ์อันเป็นสื่อมวลชนที่สำคัญทั้งหลาย ก็ได้เคยมีการลงข่าวเรื่องราวเกี่ยวกับเด็กตัวเล็กๆ ที่ถูกพ่อแม่เฆี่ยนตีอย่างโหดร้าย หรือถูกนำไปทิ้งตามที่ต่างๆจนถึงขั้นตาย แต่ลักษณะการลงข่าวคราวมุ่งเน้นไปที่การจุดประเด็นให้ผู้อ่านเกิดความสยองขวัญ และกล่าวประณามถึงการขาดคุณธรรมศีลธรรม จิตใจวิปริตผิดผู้คน ราวกับเป็นเหตุการณ์ของโลก ยี่สิบห้า น ตัวอย่างที่ผู้แปลพอจะจดจำได้ก็เช่น การพาดหัวข่าวที่ว่า แม่ชั้นโทเฆี่ยนตีลูกน้อยวัยสามขวบ อาการปางตายอย่างไร้คุณธรรม เป็นต้น การลงข่าวเช่นนี้ก็ดี การโจทย์ค้านเรื่องราวต่างๆดังกล่าวก็ดี มีลักษณะเป็นไปอย่างติฉินนินทาว่าร้าย แต่มิได้มองกันอย่างวิเคราะห์ และหาสาเหตุแห่งความเป็นมาทั้งมวล เจาะกันให้ลึกให้ถึงแก่น และตีแผ่ออกมาในหน้าหนังสือพิมพ์ หรือทำการรณรงค์ช่วยเหลือบรรดาเด็ก และพ่อแม่ผู้น่าสงสารที่ต้องตกเป็นทาสของอารมณ์ และตกเป็นเหยื่อของสังคมเหล่านี้เลย ผู้แปลเองก็ไม่รู้เหมือนกันว่า ถ้าจะมีการรณรงค์ต่อต้านการกระทำทารุณกรรมเด็ก ในลักษณะเยียวยารักษาสังคมนั้น ควรจะกระทำการในรูปแบบใด ขั้นตอนเป็นเช่นไร ใครจะเป็นผู้รับผิดชอบ ฉะนั้นในส่วนที่ผู้แปลพอจะทำได้ แม้ว่าจะเพียงน้อยนิดผู้แปลก็ยินดี นี่คือแรงบันดาลใจให้ผู้แปลหยิบงานชิ้นนี้ขึ้นมาแปลด้วยความอุตสาหะวิริยะมาโดยตลอด อนึ่ง แม้ว่าเรื่องนี้จะเป็นเพียงแค่ผลงานอันน้อยนิดของสังคม แต่ผู้แปลก็หวังว่าคงจะสะท้อนอะไรบ้างแก่ผู้อ่าน ให้ได้ฉุกใจคิดถึงแง่มุมต่างๆ ที่มิได้เฉลียวใจมาก่อน เหตุที่ผู้แปลกล้ากล่าวเช่นนี้ เพราะว่าในเรื่องแมรี่เจนร้องไห้เมื่อคืนนี้ นอกจากจะให้ความตื่นเต้นเร้าใจ ความอ่อนไหวอ่อนหวานไปตามลักษณะนวนิยายแล้ว ยังให้เกร็ดความรู้ในแง่มุมขบคิด ทบทวนครั้งแล้วครั้งเล่าในหลายๆตอนของเรื่องอย่างไม่เคอะเขิน ไม่รุ่มร่าม และไม่มีลักษณะยัดเยียด ดังนั้นผู้แปลหวังว่าคงจะมีผู้เห็นด้วยและช่วยกันแปลงานทำนองนี้ขึ้นมาอีก นิดดา หงส์วิวัฒน์ ผู้แปล